เรื่องเล่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ตำนานเกจิแห่งยุค หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หรือพระราชพรหมยาน วีระถาวโร แห่งวัดจันทาราม หรือวัดท่าสุง จังหวัดอุทัยธานี เป็นพระมหาเกจิ ผู้มีชื่อเสียงในด้านธรรมะที่เข้าใจง่าย ปฏิบัติจริง และมีเมตตากับญาติโยมอย่างล้นเหลือ จนมีเรื่องเล่าเล่าขานมากมาย ทั้งในโลกนี้และโลกทิพย์ เหตุการณ์ที่หนึ่ง เสียงกระซิบในใจที่ช่วยชีวิต มีลูกศิษย์คนหนึ่งเดินทางกลับบ้านกลางดึก ขณะขับรถอยู่ดีๆ เขานึกถึงหลวงพ่อขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล ในใจเหมือนมีเสียงบอกว่า ช้าลงก่อน อย่าเพิ่งแซง เขาทำตาม พอลดความเร็วได้ไม่ถึงห้าวินาที รถบรรทุกใหญ่ก็เสียหลักพุ่งออกมาเฉียดหน้ารถไปเพียงนิดเดียว หากเขาแซงเหมือนที่คิดไว้ เขาอาจไม่รอด เช้าวันต่อมา เขาไปกราบหลวงพ่อ หลวงพ่อเพียงยิ้มแล้วพูดว่า ดีแล้ว ฟังเขาไว้ล่ะ เขาเตือนเรา ทำให้ลูกศิษย์น้ำตาคลอ เพราะรู้ทันทีว่า เสียงนั้นไม่ใช่ใคร เหตุการณ์ที่สอง หลวงพ่อที่รู้ก่อน มีแม่ค้าขายของที่ตลาดเล่าให้ฟังว่า วันหนึ่ง เธอเดือดร้อนเรื่องเงินหนักมาก แต่ไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหน เธออธิษฐานถึงหลวงพ่อฤาษีลิงดำก่อนนอน เข้าวันรุ่งขึ้น มีญาติเธอที่ไม่ได้เจอกันนานมากมาหา พร้อมนำเงินจำนวนหนึ่งมาช่วยเธอ โดยบอกว่า เมื่อคืนฝันว่าใครไม่รู้หน้าเหมือนพระ บอกให้รีบเอาเงินมาช่วยเธอ แม่ค้ารู้ทันทีว่าเป็นบุญบารมีหลวงพ่อที่เมตตา ไม่ใช่ปาฏิหาริย์แต่เป็นแรงแห่งศรัทธาที่ทำให้เหตุการณ์ประจวบเหมาะช่วยเธอได้ทันเวลา เหตุการณ์ที่สามคำสอนหนึ่งประโยคที่เปลี่ยนทั้งชีวิต ลูกศิษย์คนหนึ่งถามหลวงพ่อว่า หลวงพ่อครับ ทำไมชีวิตผมไม่เจริญสักที พยายามเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ หลวงพ่อมองแล้วยิ้ม ของดีมีอยู่ที่ใจ เจ้าไม่เคยหยุดคิดฟุ้งซ่านเลย ใจไม่ดี เหมือนคนถือแก้วสกปรก จะรินน้ำดีแค่ไหน มันก็ไม่ใส เพียงประโยคเดียวทำให้ชายคนนั้นหันกลับมาฝึกสติ ฝึกใจ จนในที่สุดกิจการที่บ้านดีขึ้น ครอบครัวกลับมามีความสุขอีกครั้ง เหตุการณ์ที่สี่ ความเมตตาที่ไม่วันลดลง หลายคนที่เคยพบหลวงพ่อบอกตรงกันว่าท่านมีเมตตามาก แม้ใครจะจน ทุกข์ หนักแค่ไหน ท่านไม่เคยปฏิเสธ มีหญิงชราเดินทางมาหาท่าน เพื่อขอเงินซื้อข้าว ทั้งที่เธอไม่ได้เป็นลูกศิษย์เก่า หลวงพ่อเรียกให้เธอนั่ง จากนั้นท่านยื่นเงินให้ พร้อมบอกว่า เอาไปกินก่อนนะโยม หิวแล้วก็คิดธรรมะไม่ออก คำพูดนั้นทำให้ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นซาบซึ้งจนไม่ลืม เหตุการณ์ที่หก เรื่องเล่าภพภูมิที่ลึกซึ้ง หลวงพ่อฤาษีลิงดำมีชื่อเสียงในการสอนเรื่องภพภูมิ นรกสวรรค์ และการเวียนว่ายตายเกิด เพราะท่านปฏิบัติสมาธิขั้นสูง และมีประสบการณ์ตรง ครั้งหนึ่งท่านเล่าว่า คนเราตายแล้วไม่หายไปไหน เราไปตามที่เราทำไว้ ใจเราคิดอะไร เราไปตามนั้น ทำให้หลายคนเริ่มกลับใจ หันมาเจริญสติ ทำบุญและประพฤติดีมากขึ้น เพราะฟังจากปากผู้รู้จริง แบบไม่คลุมเครือ ข้อคิดจากหลวงพ่อที่ยังอยู่ในหัวใจผู้คน หัดทำใจให้เป็นสุข สบายสบาย อย่าไปยึดอะไรมาก ทำดีเท่าที่ทำได้ แล้วปล่อยวางผล อย่าทำร้ายใจตัวเองด้วยความคิดฟุ้งซ่าน พุทโธไม่ใช่คาถา แต่เป็นที่พึ่งของใจ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ